ครับทุกคนวันนี้เราจะมาเยี่ยมน้องปูกันนะคะนี่นี่นี่ตัวนี้ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าว่าน้องปูถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ เรามาดูซิว่าน้องเป็นยังไง โอ้มากาด เห็นทีเดียวตกใจแทบตายอะทุกคน เออกินยาก่อน เอ้าไม่กินอีก อะไรอะ ความสนุกเราต้องให้ความสนุกกับน้องเขาก่อนนะคะทุกคน และหิวนี่โคตรหิวเลยคนดูเด็ มันจะสนุกแล้วนะดู ยังไม่สนุกอีกเหรอ สนุกแล้วสนุกแล้ว โอเคต่อไป พาน้องมา ไม่ต้องการพูด น้องมากินข้าวนะฮะทุกคน เพื่อการเพิ่มพลังงานเอ๊ะยังไม่ได้กิน นี่นะคะทุกคน น้องแบบตาเบลอๆเยี่ยม กินหมากฝรั่งกิน เอ่ออยากกินบ้างกินขนม แล้วก็ อ๋ออ๋ออิ่มแล้วอิ่มแล้ว แล้วต้องพาน้องออกไปเล่นข้างนอกด้วยนะคะทุกคน เออ ไม่เอาอันนี้นี่เอานี้เอานี้ อันนี้ก็ เท โอ้ย Shopee ทุกคนดูดิ ปกินนี่ Shopee นะฮะกูติดลิขสิทธิ์นะ <laughs> เย่เปิดเสียงดังๆหน่อย เอาจัด เฮ้ยเกมง่ายง่ายมากเลยอะ น่าจะเป็นเกมสำหรับเด็กอนุบาลนั่นแหละทุกคน ไม่ใช่หรอกอันนี้บอกว่าง่ายไงอะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่หาทุกคน โอ้ยเมเจ้า เฮ้ยง่ายมากเลยทุกคน ไอเก เอาใหม่ฮะทุกคน เอาใหม่นะทุกคนครั้งสุดท้ายละ ต้องพาน้องออกมาเล่นให้สบายใจนะฮะ เมื่อกี้นี้ยายเรียกนะทุกคนมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ครั้งสุดท้ายของแท้ของจริงไม่ได้หลอกลวงไอ ผมไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์ที่จะมาหลอกลวงทุกคนนะเว้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เกือบแล้วครับ ไม่โอเคไม่ตกไม่ตก โอเค เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะ โอเคนะครับทุกคน เข้ามาในบ้านแล้วนะฮะ